สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะ ผมตัดสินใจแล้ว เราจะมาทำการอัพทันจิโร่ร่างปานตะวัน 3 ดาวลุงนั่นเองนะก็ตัด <laughs> เอาจริงอะคิดมาหลายวันมากนะ พอคิดไปคิดมาเนี่ย บทสรุปของผมนะ ในความคิดผมก็คือ โปรไฟล์กับทางด้านของกรอบตัวละครอ่ะมาแค่ครั้งเดียวไม่มีรี ซึ่งถามว่าตัวมันเก่งไหมตัวมันไม่ได้เก่ง แต่ถามว่า 3 ดาวลุงเนี่ยมันเยอะไหมมันเยอะ แต่ว่าทางด้านของซาริมิอัพ3ดาวลุงเหมือนกันก็ไม่ได้ใช้นะ เพราะฉะนั้นแล้วมันมีอีกหลายปัจจัยอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน โอเคก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม rate ราคาขึ้นมาให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผม โอเคมาอ่ะเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนที่จะไปทำคลิปนะก็ หนึ่งเลย ถ้าใครจะบอกว่าทันจิโร่มันกากนะไม่คุ้มแก่การทำ3ดาวลุงนะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าซาริมิผมทำ3ดาวลุงแล้วตอนนี้ผมรีมันเหลือแค่1ดาวลุงพอเพราะว่า ทำ3ดาวลุงก็จริง แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในทีมหลักของผม ผมเลยแบบ เราเอาทำซาริมิเนี่ยเอาพวก เขาเรียกว่าเอาโปรไฟล์เอากรอบได้ทำไมทันจิโร่เราถึงจะทำไม่ได้นะเพื่อจะเอาแค่โปรไฟล์กับกรอบนะอ่ะ ซาริมิเก่งกว่าทันจิโร่ก็จริง แต่ว่าซาริมิก็ไม่ได้อยู่ในทีมหลักของผมนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เหตุผลเดียวกันกับของทันจิโร่นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาจัดทางด้านของทันจิโร่ส่วนใครที่รอทางด้านของชิโนบุ 3-4 ดาวลุงนะไม่ต้องห่วงนะ ชิโนบุเนี่ยขั้นต่ำผมจัดให้แน่นอนนะ3ดาวลุงแน่นอน ถึงอันนี้มันจะเหลือแค่ตอนนี้เหลือแค่ 14-15 อันนะ แต่ว่าเรามีทางด้านของตั๋วฟ้าอีกประมาณ 200 กว่าๆซึ่งวันนี้เราจะไม่เปิดตั๋วฟ้า เราจะมาเปิดแค่ตั๋ว summon ticket อันนี้เพื่อหาตัวละครมาทำการอัพตัวทันจิโร่นะ ไม่แน่ใจนะว่ามันจะพอหรือเปล่านะ ก็นั่นแหละส่วนทางด้านของชิโนบุ มันอาจจะยังไม่ได้มาตัวถัดจากทันจิโร่หรือต่อให้มันมาจากตัวถัดทันจิโร่นะ ผมสัญญาเลย 3 ดาวลุงมีแน่นอนนะ ส่วนทางด้านของเกียวเมเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันนะมันเป็นตัวละคร SP ระดับพิเศษนะมันไม่มีให้แลกในไอ้พวกนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องดอง ส่วนตั๋วเนี่ยก็ผมก็ลองกักไว้ก่อนเผื่อมันจะเข้ามาพี่เรนแบบเข้ามาให้สุ่มเป็นตั๋วฟ้าก่อน หรือว่าเป็นทางด้านของตั๋วน้ำตาลก่อนถึงจะมีตั๋วใหม่อะไรประมาณนี้ผมลองกักไว้ก่อนละมี 300 ตั๋วน้ำตาลแล้วก็ 240 ทางด้านของตั๋วฟ้านะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกียวมีมาให้สุ่มแบบตั๋วปกติเนี่ยเราสามารถจัดได้แน่นอนนะส่วนทางด้านของการที่จะอัพกี่ดาวเนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงก่อนว่ามันมาในรูปแบบไหน เพราะว่าถ้ามันมาแบบตั๋วใหม่แบบใหม่เลยอ่ะจะให้เติมเอาตัวเกียวเมเลยอ่ะ10 10 14 15 ตัวเนี่ยมันไม่ไหวอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วเกียวเมอาจจะต้องเป็นโปรเจกต์ระยะยาวอ่ะประมาณนั้นมาเดี๋ยวเรามาเปิดทางด้านของตั๋วนี้ก่อน จัดไปเลยนะผมให้เลย300 390ใบเอาไปแบบเต็มๆเลย เราจะเปิดหาทรัพยากรในการทำทันจิโร่นะนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดพวกนี้ก่อน จัดให้หนักๆเลย มา เอาจริงตัดสินใจนานมากนะ ผมก็เลยคิดว่าแบบอ่ะ ไหนๆมันมาแค่รอบเดียวแล้วมันไม่รีมาเพราะฉะนั้นแล้วเราเอาปัจจุบันก่อนอนาคตเนี่ยช่างมัน อนาคตตัวละครใหม่เนี่ยอัพดาวกี่ดาวยังไงก็ช่างมันก่อนเพราะฉะนั้นแล้วอนาคตเนี่ยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเดี๋ยวเราเอาปัจจุบันเอา3ดาวรุ้งทันจิโร่เพื่อเอากรอบเอาอะไรพวกนี้ก่อนแล้วก็ กิจกรรมดันพลังตัวละครทันจิโร่ก็จะได้อันดับดีๆด้วยไป โอ้เอ้ยกียูนี่มาบ่อยๆนะช่วงนี้นะ อ่ะ เปิดไปเลยรัวๆ มาทันจิโร่ร่าง <laughs> ไฟปกติโอเคตัวละครน่าจะเต็ม เอ้ยเดี๋ยวผมอัพดีกว่าเดี๋ยวมาอัพก่อนดีกว่าอ่ะตอนนี้ผมมีทันจิโร่อยู่1ตัวเนาะมันต้องใช้ทั้งหมด9ตัวในการอัพ1ดาวรุ้งเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราใช้ก่อน8ตัว มา อัพเลย จัดไปจัดไป ขอลองฟังก์ชันใหม่ก่อนแล้วกันนะอันนี้ ทันจิโร่ โอเคมาเดี๋ยวเรามาอัพทันจิโร่กัน เอาอันนี้เลยดาวฟ้าอันนี้ตัวหลักโอเค อันนี้ ต้องใช้5ตัว เดี๋ยวนะ3 4 5 6 7 8 9โอเคถูกละแล้วก็ใช้ตัวไฟ3ตัว แล้วก็ตัวไฟนี้อีก2ตัวนี้อีก2ตัวแล้วก็นี้อีก28ตัว ทันจิโร่ร่างนี้น่าจะใช้ไปได้เลยนะ ผมว่าอัพแบบเนี้ยมันค่อนข้าง มันยุ่งยากกว่ามันใช้ได้แค่ตัวละครไฟอ่ะเดี๋ยว ขออัพแบบมือแบบ manual ดีกว่านะ auto แม่ง ยากว่ะ อันนั้นมันฟรีแค่แบบแค่ตัวละครธาตุไฟอย่างเดียวอะ ท่านี้เรายังใช้ตัวละครธาตุอื่นได้เวลามันใช้4ดาวอะ เป็นถึงพระเอกมันจะไม่เก่งได้ยังไงเรา โอเคอันนี้ใช้ ตัวละครทันจิโร่อีก6ตัวอันนี้เดี๋ยวใช้เป็นทางด้านของอันนี้ มาเยอะเกินไปเนี่ย3 4 5เอาไป6ตัวเลยเต็มๆให้เลย แล้วก็4ดาวโอเค4ดาวมีละ โอเคธาตุไฟอีก6ตัวเดี๋ยวมาขอเปิดก่อน เดี๋ยวเราเปิดจากนี้แล้วกันธาตุไฟ6ตัว เปิดมารัวๆเลยแล้วกัน ไปหมดเลยดีกว่า มาเปิดไปสำรองไปด้วย ปั๊บเข้าให้ ปั๊บเข้าให้ธาตุไฟต้องมาเยอะๆละ ทันจิโร่ เหมือนที่ใช้งานได้จะมีแค่กียูนะ อันอื่นไม่ค่อยมีอะไรใช้งานได้เลย โอเคตัวเต็ม อ่ะ ไปต่อยาวๆ3 4 5ธาตุไฟอีก8ตัวธาตุไฟเราไม่มีแล้วเหรอ ธาตุไฟเราหมดเกลี้ยงเลยวะ เดี๋ยวนะเนซึโกะ ผมสามารถไปหาธาตุไฟได้จากไหนบ้าง โอ้กียูแต่ว่าดาวตันไปแล้วอ่ะ โทษทีดาวตันไปแล้วอ่ะ ไปรัวๆเนซึโกะ ไป4ดาวแล้วก็อันนี้อีก4ดาวกับธาตุไฟอันนี้ เดี๋ยวนะอันนั้น4ดาว4ดาวนี้น่าจะไม่พอ เนซึโกะ ตัวละครเรามันขาดเยอะจังวะ เหมือนตัวละครจะเต็ม เอ้ยเต็มได้เต็มดีว่าตัวละครเดี๋ยวนะ ผมขอใช้ฟังก์ชันอันนี้4ดาว4ดาวธาตุลมเอาเป็นอันนี้ ออโต้ เป็นการเคลียร์ตัวละครไปในตัวนะนี้ โอเคแล้วก็ อันนี้ได้อีก ฟังก์ชันใหม่บางทีมันก็งงๆไงไม่รู้นะนี่ ตัวอสูร อสูรได้ อสูรมันต้องใช้ตัวมันเองอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอัพได้เลย โอเคแล้วน่าจะเคลียร์ไปเยอะอยู่นะ เหลือธาตุอะไรธาตุน้ำ ซาบิโตะ มันมี auto นะแต่ว่า กดมือน่าจะนี่กว่า โอเคมา เคลียร์ไปได้ระดับหนึ่งแล้วไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ อิโนสุเกะ เอ็นมุ อิโนสุเกะอยากได้ตัวละครธาตุไฟอะตอนนี้ฮะตัวละครธาตุไฟขาดแคลนมากๆมา เกนยะเกนยะเนซึโกะ เกนยะโอเคเอามาเรื่อยๆเกนยะ เกนยะโอเคสวย เซสึ เซสึ โอเคเกนยะ มาเกนยะ โอเคถือว่าครบ ปั๊บเข้าให้ อ่ะพวกนี้น่าจะหมดละ อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรให้ทำโอเคมา อัพต่อ ทันจิโร่ต้องใช้ทางด้านของ 4ดาว ปั๊บ ปั๊บเข้าให้ โอเคมา แล้วก็อันนี้เอาเป็นธาตุน้ำไปแล้วกัน โอเคแล้วก็4ดาวธาตุอะไรก็ได้เอาไป แล้วก็ทันจิโร่4ดาว4ดาวต้องใช้กี่ตัวใช้3ตัวใช่ไหม เดี๋ยวนะ3 2หรือ3ตัววะ <laughs> ลืมเดี๋ยวนะ ตอนไงตอนนี้มัน1ดาวลุ้งอยู่เดี๋ยวกดมา3ตัวก่อนแล้วกันผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้3ตัวหรือ4ตัววะ น่าจะ3ตัวเลยของผมน่าจะพอดีเป๊ะเลย ทันจิโร่ทันจิโร่4ดาว อันนี้ขาดนี้2ตัว ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะ เรายังมีทางด้านของตัวแดง มา มา โอเค นี่คือคลิปผ่าน ทรัพยากรสุดๆ อันนี้ โอเค ต้องตัวนี้ก่อน โอเค แล้วก็ทันจิโร่กับอันนี้ ปั๊บ แล้วก็อีกดาวหนึ่งเนาะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเป็นเอาแค่2ดาวเนี่ยจะดีมากเลย มา ทันจิโร่ 3ตัวเหมือนเดิม แล้วก็นี้1ตัว แล้วก็อันนี้1อันนี้มีแล้ว อันนี้มีแล้ว เดี๋ยวทันจิโร่อย่างเดียว ทันจิโร่ ทันจิโร่ มา เราน่าจะต้องเปิดตัวแดงหมดเลยนะ จังหวะนี้ใครก็หยุดไม่อยู่แล้ว มา เวลาใช้ทีมมันต้องเอาให้สุดแบบนี้ เอ๊ะ เกินป่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันใช้แค่3ตัวใช่ไหม เอานี่ผมกดมาเกินตัวหนึ่งเหรอเนี่ย โอ้ ตายตาย นี่กูจะรออัพ4ดาวเลยไงเนี่ย สงสัยจะกดเพลินไปหน่อย โอเค เฮ้ย เสียดายตัวหนึ่งว่ะ โอเค ไม่เป็นไร น้องเนซึโกะ แล้วก็อันนี้ จัดไป โอเค 3ดาวรุ้ง จะดีกว่า แล้วก็ คิติคอล โอเค ตอนนี้พลังอยู่ที่ 800,000 กว่าๆหน้านี้คือเรายังไม่ได้ดันพลังเพิ่ม เดี๋ยวเราจะมาทำการทำคลิปรีวิวทันจิโร่ปานตะวัน พลังอาจจะถึง พลังอาจจะแตะ 2 ล้านอยู่ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำการ รีวิว แล้วก็เปลี่ยนของต่างๆนานาเลย เดี๋ยวจะเอาให้สุดไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าไหนๆก็ทำมาแล้วนะ แล้วก็ อาจจะไว้แบกนู่นนี่นั่น แล้วก็อาจจะทำคอนเทนต์อีกนิดหน่อยละกัน ประมาณนั้น เพราะว่าตัวละครมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเราทำเพื่อเอาอันนี้ รู้สึกว่ามันจะเป็นคลิปบ้าๆบอๆนะเพราะว่ากดสุดเพื่อเอาของแบบว่า ไม่ค่อยจะมีประโยชน์แล้วก็แบบไม่ได้ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะอันนี้อ่ะ มา แล้วก็อีกอันนึง อันนี้โอเค นี่กรอบแล้วก็ อันนี้อันนึง เอ้ยแต่เสียดายอันที่กดเลยไปตัวนึงอ่ะโอ้โห โอเคอ่ะไม่เป็นไรเสียไปอันนึงก็เสียไปแล้วเสียไปช่างมันโอเคก็ทันจิโร่ของเราตอนนี้3ดาวรุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอทำคลิปรีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะก็ ถือว่าค่อนข้างเจ็บแต่ว่าถือว่าเจ็บและจบเราจะได้ไม่ต้องคิดมากอะไรแล้วเพราะว่ากิจกรรมเราก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องของอนาคตก็เดี๋ยวไว้เรื่องไว้ในอนาคตค่อยมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันโอเคอ่ะคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ก่อนจากการฝากกด ก่อนจากการฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม rate ราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม